เวลา สิบแปดนาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม พระราชทานเพลิงศพ หม่อมราชวงศ์นิวัตวาร ณ ป้อมเพชร ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลัน สิริอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปี หม่อมราชวงศ์นิวัตวาร ณ ป้อมเพชร เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นธิดาในพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าธานีนิวัตร กรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากร กับหม่อมประยูร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอี และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนายวิวัฒน์ ณ ป้อมเพชร หลังจากนั้นได้ติดตามสามี ซึ่งไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆ อาทิเดนมาร์กและออสเตรเลีย ได้มีโอกาสช่วยงานจัดเลี้ยงรับรองแขกของสถานเอกอัครราชทูต ตลอดเป็นตนตลอดจนเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปร่วมงานต่างๆ เมื่อกลับมาประเทศไทยยังช่วยงานกระทรวงการต่างประเทศสอนมารยาทสังคม และมารยาทบนโต๊ะอาหาร นอกจากนี้ยังช่วยงานสังคมสงเคราะห์และร่วมบริจาคช่วยเหลือองค์กรการกุศลต่างๆ เช่น สภากาชาดไทย มูลนิธิสายใจไทย และโรงพยาบาลต่างๆด้วย